สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Talk Talk vidvid yaa กับดิฉันปิ่นปุณภา และ
หมิว ณัชชา
มองจากภาพปกทุกคนก็พอจะเดาออกใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงอะไรกัน ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไวรัสตับอักเสบบีนั่นเอง
ทำไมต้องเป็นไวรัสตับอักเสบบีด้วยล่ะคะ แล้วไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมีความร้ายแรงยังไงเหรอคะ
ก็เพราะว่าไวรัสตับอักเสบบีเป็นโรคไวรัสเรื้อรังที่เป็นที่น่ากังวลในด้านสุขภาพของประชากรโลก เนื่องจากมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมาก ในปัจจุบันสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันนั่นเองค่ะ แต่การฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้ผลสำหรับบุคคลที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ
แล้วสมาร์ทโฟนมีความเกี่ยวข้องกับไวรัสตับอักเสบบียังไงเหรอคะ
เกี่ยวข้องแน่นอนเลยล่ะค่ะ ก็เพราะว่ามีการพัฒนาการวิจัยใหม่ที่สามารถตรวจหาภูมิคุ้มกันได้ด้วยเคมีไฟฟ้า ด้วยสมาร์ทโฟน นับได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากๆเลยล่ะค่ะ โดยวิธีการนี้มีความเฉพาะเจาะจงที่สูง มีความไว ใช้งานง่าย และมีต้นทุนที่ต่ำ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการการวินิจฉัยโรคไวรัสตับอักเสบบีในระยะเริ่มต้น ซึ่งระบบนี้สามารถทำได้ด้วยการใช้อุปกรณ์เพียงสองชนิด นั่นก็คือ เอ็น เอฟ ซี Tag Sensor และสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ เอ ว่าแต่ เอ็น เอฟ ซี Tag Sensor เนี่ยคืออะไรเหรอคะคุณหมิว
เอ็น เอฟ ซี Tag Sensor นะคะก็คือเทคโนโลยีไร้สายสำหรับการสื่อสารระยะสั้นระหว่างสมาร์ทโฟนและแท็กอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี เอ็น เอฟ ซี อยู่แล้ว การใช้คุณสมบัติของการถ่ายโอนสัญญาณแบบไร้สาย จะช่วยให้สมาร์ทโฟนรับข้อมูลการตรวจจับอย่างรวดเร็ว เหมาะแก่การประยุกต์เพื่อใช้ติดตามและหาปริมาณแบบเรียลไทม์ ซึ่งประโยชน์จากฟังก์ชันของสมาร์ทโฟนที่ผสานร่วมกับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี ทั้งในด้านการดูแลสุขภาพ อาหาร และสิ่งแวดล้อม จึงมีการเสนอใช้ เอ็น เอฟ ซี แบบพกพา ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยในตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เพราะว่าการทำงานของตัวพกพาเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย หลักการทำงานทั้งหมดจะดำเนินการโดยใช้ปฏิกิริยารีดอกซ์ร่วมด้วย ซึ่งปฏิกิริยารีดอกซ์นี้คือปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับการรับส่งอิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ และในการทำปฏิกิริยารีดอกซ์จะต้องมีขั้วไฟฟ้าและสารละลายรีดอกซ์ประกอบด้วย โดยจะแบ่งระบบปฏิบัติการออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกเราจะใช้เครื่องตรวจวัดทางเคมีไฟฟ้าสำหรับวงจรตรวจจับอย่างง่าย ส่วนที่สองคือขั้วไฟฟ้าพิมพ์สกรีน และส่วนสุดท้ายคือแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนค่ะ แต่ก่อนที่จะมีการตรวจวัดทางเคมีไฟฟ้าเนี่ย เราจะมีการวิเคราะห์ที่อาศัยการจับกันระหว่างแอนติบอดีและแอนติเจนก่อนค่ะ โดยให้แอนติเจนที่ต้องการไปตรวจจับกับแอนติบอดีที่เตรียมไว้ ซึ่งจำเพาะต่อตัวไวรัสตับอักเสบบีโดยตรงบนตำแหน่งของขั้วไฟฟ้า โดยขั้วไฟฟ้านี้จะถูกดัดแปลงด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกลาดมาก่อน ซึ่งสามารถทำได้โดยการเติมแผ่นทองคำบนพื้นผิวของขั้วไฟฟ้า จะทำให้เกิดการกระจายของอนุภาคทองคำขนาดเล็กในระดับนาโนที่เป็นเนื้อเดียวกัน การกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอนี้จะช่วยให้เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างพื้นผิวของอิเล็กตรอนและคู่สารละลายรีดอก ซึ่งจะให้ค่า sensitivity ที่มีค่าที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องในการตรวจพบเชื้อจะมีมากขึ้น แล้วจึงดัดแปลงขั้วไฟฟ้าด้วยโพลีเบต้าไซโคลเดกตินที่มีความคงทนสูงค่ะ
หลังจากนั้นนะคะจะมีการเตรียมความเข้มข้นของแอนติเจนบนพื้นผิวของเจ้าไวรัสตับอักเสบบีในน้ำเกลือบัฟเฟอร์ฟอสเฟตที่ พี เอช ประมาณ เจ็ดจุดเก้า เพื่อเทลงไปบนพื้นผิวขั้วไฟฟ้าที่เตรียมไว้ แล้วทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในขั้นนี้โปรตีนบางส่วนบนแอนติเจนที่ไม่ถูกจับจะถูกล้างออกโดยเกลือบัฟเฟอร์ฟอสเฟต ขั้วไฟฟ้าที่ถูกเตรียมทั้งหมดนี้จะเชื่อมต่อกับวงจรการตรวจจับและการเชื่อมต่อแบบไร้สายกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า โปรเทน อันเดอร์สกอร์ สามสิบสาม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นสำหรับสมาร์ทโฟนในระบบ Android ทำหน้าที่เป็นส่วนต่อประสานระหว่างอุปกรณ์ของสมาร์ทโฟนและวงจร โดย เอ็น เอฟ ซี จะถูกนำเข้าสู่พื้นผิวขั้วไฟฟ้า เพื่อสั่งการวัดและรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีการแสดงผลบนหน้าจอ โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งออกมายัง Microsoft Excel ทันทีเพื่อพลอตกราฟ เพื่อให้เห็นความเป็นไปได้ของระบบนี้นะคะ จึงมีการตรวจหาแอนติเจนของไวรัสตับอักเสบบีในตัวอย่างซีรั่มเพิ่มเติม และได้แอนติเจนของไวรัสตับอักเสบบี ยี่สิบ ตัวอย่าง ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มการตรวจจับนี้ถูกนำไปใช้ในการตรวจหาแอนติเจนของไวรัสตับอักเสบบีได้สำเร็จ ทำให้เห็นว่าวิธีการนี้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะใช้เป็นการตรวจสอบการวินิจฉัยไวรัสตับอักเสบบีได้อีกด้วยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เทคนิคนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแอนติบอดีชนิดอื่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรดนิวคลีอิก หรือ Enzymatic Sensor ด้วยการใช้การเชื่อมต่อของเครือข่ายสมาร์ทโฟน ซึ่งจะรายงานเพื่อตรวจหาและคัดกรองได้อย่างรวดเร็วนำไปสู่การจัดการผู้ป่วย การรักษา และการป้องกันการระบาดของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
เราก็ได้ไขข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมาร์ทโฟนกับไวรัสตับอักเสบบีมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้
ปิ่น บุญนภา
และหมิวณัชชา ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ